Mark 46 ของสหรัฐอเมริกาและ A244S ของอิตาลี ซึ่งทั้งสองต่างก็มีจุดแข็ง และสมรรถนะเฉพาะตัวที่โดดเด่น ตอร์ปิโดคืออะไรและทำไมถึงสำคัญ ตอร์ปิโดเป็นอาวุธที่สามารถเคลื่อนที่ใต้น้ำด้วยระบบขับเคลื่อนในตัวพร้อมหัวรบที่ทรงพลังจุดเด่นของมันคือความสามารถในการโจมตีแบบลอบเร้น เนื่องจากเคลื่อนที่ใต้น้ำทำให้การตรวจจับยาก และสามารถสร้างความเสียหายร้ายแรงต่อเรือขนาดใหญ่ได้ตอร์ปิโดยุคใหม่ มักติดตั้งระบบนำวิถีอัจฉริยะไม่ว่าจะเป็น Active Passive Sonar Homing หรือระบบค้นหาความร้อน เพื่อให้สามารถตามเป้าหมายได้อย่างแม่นยำ Mark 46 มาตรฐานตอร์ปิโดสหรัฐ ตอร์ปิโด Mark 46 ได้รับการพัฒนาขึ้น ตั้งแต่ทศวรรษที่ 1960 เพื่อรับมือกับภัยคุกคาม จากเรือดำน้ำโซเวียต ในช่วงสงครามเย็น โดยตอร์ปิโดรุ่นนี้ถูกออกแบบ ให้มีขนาดกระทัดรัดน้ำหนักประมาณ 230 กิโลกรัมความยาวกว่า 2.6 เมตร และสามารถบรรทุกหัวรบแรงสูงได้ถึง 44 กิโลกรัม Mark 46 ใช้ระบบ Active Passive Acoustic Homing ที่สามารถค้นหา และไล่ตามเรือดำน้ำได้อย่างมีประสิทธิภาพขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์เทอร์ไบน์ที่ใช้เชื้อเพลิงน้ำมันผสมอากาศทำให้เคลื่อนที่ใต้น้ำด้วยความเร็วสูงกว่า 45 นต และมีระยะยิงประมาณ 11 กิโลเมตร จุดเด่นของ Mark 46 คือการใช้งานได้หลากหลายทั้งจากเครื่องบินปราบเรือดำน้ำ เฮลิคอปเตอร์ และเรือรบทำให้เป็นตอร์ปิโดมาตรฐานของกองทัพเรือสหรัฐ และชาติพันธมิตรมายาวนานหลายสิบปี A244S ตอร์ปิโดยุโรปขนาดเบา ในอีกฟากหนึ่งของโลกตอร์ปิโด A244S ถูกพัฒนาขึ้นโดยบริษัท whitehead Alenia System SpA ของอิตาลีเป็นตอร์ปิโดขนาดเบาที่ออกแบบมาเพื่อปราบเรือดำน้ำในน่านน้ำตื้น ซึ่งเป็นพื้นที่ที่ซับซ้อนและเหมาะสมกับการรบทางทะเลของหลายประเทศ A244S มีน้ำหนักประมาณ 254 กิโลกรัมความยาว 2.75 เมตร บรรทุกหัวรบแรงสูงได้ราว 45 กิโลกรัม และใช้ระบบ Active Passive Acoustic Homing ที่ทันสมัย สามารถหลบเลี่ยงการรบกวนทางเสียง Countermeasure ได้ดีกว่า สิ่งที่ทำให้ A244S ได้รับความนิยมคือความสามารถในการทำงานในพื้นที่ตื้น หรือพื้นที่ชายฝั่ง ซึ่งเรือดำน้ำขนาดเล็กมักซ่อนตัวอยู่ตอร์ปิโดรุ่นนี้ถูกใช้งานโดยหลายประเทศเนโตรวมถึงในเอเชียเช่นอินเดียและมาเลเซีย การเปรียบเทียบระหว่าง Mark 46 และ A244S แม้ทั้งสองรุ่นจะถูกออกแบบมาเพื่อเป้าหมายเดียวกันแต่ก็มีความแตกต่างบางประการที่น่าสนใจ Mark 46 เน้นการใช้งานแบบกว้างขวางมีความเร็วสูง และเหมาะกับการปราบเรือดำน้ำในมหาสมุทรลึกใช้งานได้ทั้งจากอากาศและเรือรบ A244S ออกแบบมาเพื่อสภาพแวดล้อมน้ำตื้น มีระบบหลบเลี่ยงการรบกวนที่ดีกว่า และเหมาะกับประเทศที่มีแนวชายฝั่งซับซ้อน เทคโนโลยีตอร์ปิโดยุคใหม่ ตอร์ปิโดยุคใหม่ไม่ได้หยุดอยู่ที่ Mark 46 หรือ A244S เท่านั้นปัจจุบัน ยังมีตอร์ปิโดรุ่นใหม่ เช่น Mark 54 Lightweight Torpedo ของสหรัฐที่ถูกพัฒนาให้มีความแม่นยำสูงขึ้นใช้งานในทุกสภาพแวดล้อม รวมทั้งการใช้ hybrid propulsion ที่ช่วยให้เงียบกว่า และตรวจจับยากขึ้น นอกจากนี้ยังมีการบูรณาการกับระบบเฮลิคอปเตอร์ปราบเรือดำน้ำ เครื่องบินลาดตระเวนและโดรนทางน้ำเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการโจมตีและตรวจจับ การใช้งานจริงในกองทัพเรือ ตอร์ปิโด